สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพบเรื่องของริ้วรอยนะครับ อาจจะเกิดจากแมวหรือสุนัขที่บริเวณผิวสีรถซึ่งเป็นรถสีเข้ม วันนี้เราจะลองแก้ตัวรอยเนี่ยนะฮะ เราใช้หัวขัดหัวลมนะครับ เป็นใบขัดสีดำนะฮะแล้วก็เราลองจะใช้นาโนเนี่ยสครับดู ว่ามันจะ ทำให้รอยเนี่ย ดูดีขึ้นหรือว่ามันหายไปไหมหรือมันลึกไหมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในตัวของใบขัดเนี่ยมีหลายแบบมากนะครับ มีทั้งใบขัดเหมือนขนแกะเลยนะฮะและมีใบหยาบใบละเอียดเยอะมาก นะครับ มีหลายใบเลย หลายสีเลย ซึ่งทางช่างเนี่ยอาจจะต้องใช้ ความชำนาญหรือดุลพินิจนะครับ ในเรื่องของ ความหยาบละเอียดฟองน้ำเนี่ย ในการที่จะนำไปปฏิบัติงานในส่วน พื้นผิวสีรถนั้นๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมลองใช้นาโนครับ แล้วก็หัวขัดฟองน้ำดำ แล้วก็ปรับแรงลม speed ไว้นะครับ
นี่ดูที่รอยก่อน
เดี๋ยวให้ดูที่รอยก่อนนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่ารอยเยอะมากเลย เป็นรอยเส้นเลย นะมีหลายหลายจุดนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหลายๆจุด เป็นรอยแบบรอยเล็บสุนัข กระโดดขึ้นมาเอาเท้า สัมผัสที่ผิวสีรถของท่านแล้วก็ ตกลงเพราะรถมันสูงนะครับเขาก็ขึ้นไม่ได้ก็เกิดเป็นรอยเล็บตกด้วย นี่น่าจะเป็นรอยเล็บ
ก็จะเป็นรอยลักษณะจะเป็น3เส้นขนานกัน
สามเส้นของเล็บเขา นะฮะเล็บสุนัข นี้เราจะใช้นาโนครับเทมาที่หัวขัดฟองน้ำเล็กน้อยลองดูก่อนนะฮะแล้วเราก็จะสครับรอยตรงนั้น ผู้ชมครับ ในการที่เราใช้หัวขัดฟองน้ำนะฮะหัวขัดเขาเรียกว่าเครื่องลม นะครับเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายเรามา apply กันนะครับแล้วใช้หัวขัดฟองน้ำแล้วก็ใช้นาโนเป็นตัวสครับตัวนี้ไม่มีผลต่อแลคเกอร์เลยนะฮะ เป็นตัวคล้ายๆจะทำความสะอาดหรือเป็นการเคลือบมีฟิล์ม layer บางๆปกป้องแลคเกอร์อีกครั้งหนึ่งด้วยซ้ำไปผู้ชมดูเป็นระดับต่อไปนะครับ เราจะเคลือบกันต่อ เสียงที่ผู้ชมได้ยินเนี่ยนะครับมันเป็นปกติของการทำงานของเครื่องเขาลักษณะลมเข้ามาแล้วก็การเหวี่ยงการสะบัด นะฮะหลักในการเหวี่ยงสะบัดของลูกขัดเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นเสียงนี้ท่านไม่ต้องตกใจนะฮะ เป็นการทำงานในสภาวะปกติเท่านั้นนะครับแล้วก็การปั่นเนี่ยด้วยหัวลมเนี่ยนะฮะ ก็มีใช้อยู่ในศูนย์บริการคาร์แคร์ทั่วไป นะครับซึ่ง Car care นั้นๆอาจจะเพียงระวังในเรื่องของพวก อุปกรณ์ส่วนควบนะฮะที่จะทำให้เกิดการขูดขีด ต่อพื้นผิวงานรถลูกค้า นะฉะนั้นในส่วนของลูกค้าเองเนี่ยก็ควรเลือกที่จะเข้าไปใช้บริการ นะครับใน car care สถานที่ประกอบการควรเลือกดูเครื่องมือแล้วก็โน้ตฮาววิธีต่างๆนะฮะเดี๋ยวเราขัดกันต่อนะครับ ทีนี้เราจะขัดให้เสร็จเลยก็ได้นะครับหรือจะขัดแล้วก็นำผ้าไมโครไฟเบอร์มาเช็ด ขอผ้าไมโครไฟเบอร์ผืน นะ speed ของเครื่องนี้มีหลายระดับนะครับเราจะเปิดเบาๆก็ได้ มีหลาย speed มากนะครับก็แล้วแต่ ตัวเคมีแล้วก็รอบของรอยนะฮะโดยที่ผู้ปฏิบัติงานนะอาจจะต้องมีความชำนาญด้วย ท่านผู้ชมครับเราขัดมาเนี่ยประมาณ3 นาที แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าสะอาดเนี่ยเช็ดพื้นผิวตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมดูรอยที่ก่อนขัดแล้วก็หลังที่เราใช้นาโนมาสครับเนี่ยฮะด้วยหัวขัดหัวลมใบฟองน้ำดำนะครับเดี๋ยวเราจะลองเช็ดให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่ารอยเนี่ยดีขึ้นขนาดไหน ถ้าท่านผู้ชมทำเองที่บ้านแนะนำนิดนึงนะครับผ้านี้ควรจะเลือกผ้าที่ มีประสิทธิภาพในเรื่องของการเช็ดหรือว่าเก็บในเรื่องของฝุ่นคราบน้ำยานะฮะ ก็ปัจจุบันเรียกว่าไมโครไฟเบอร์ครับก็มีใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วก็ราคาก็เริ่มต้นกัน20 40 200 500มีหลายราคา ในเรื่องของตารางเซนต่อการปอใยผ้าเนี่ยก็มีจำนวนที่แตกต่างกัน เป็นความรู้นะครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับในเรื่องของรอยเราจะเห็นว่า คราบเส้นที่ทิ้งคราบบนหน้า layer ของแลคเกอร์เนี่ยหายไปแต่ถ้าเราดูดีๆยังจะมีอยู่นะฮะในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัดยังมีอยู่นะแต่ว่าแทบจะไม่เห็นละ ในท่านผู้ชมอาจจะแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะครับ จากการที่เราสครับไปเนี่ยจะเห็นว่าดีขึ้นนะ ฉะนั้นตัวพื้นผิวรอยที่เกิดขึ้นบนหน้าผิวสีแลคเกอร์ของลูกค้าเนี่ย ก่อนที่ลูกค้าจะใช้บริการขัดเคลือบสีเนี่ยต้องดูก่อนว่าลึกไหมเนี่ย หนึ่งเทคครับ